ทะเลอันดามันซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ได้รับความสนใจอย่างมากจากมหาอำนาจโลก ท่ามกลางความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์จากความขัดแย้งระหว่างตะวันตกและตะวันออกทั้งจีน รัสเซียและสหรัฐอเมริกาต่างเร่งหาทางขยายอิทธิพลในภูมิภาคนี้ โดยเมียนมาได้กลายเป็นพื้นที่สำคัญของการแข่งขันทางยุทธศาสตร์ จีนและรัสเซียซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมานานเริ่มสร้างฐานทัพเรือบริเวณชายฝั่งเมียนมาที่ติดกับทะเลอันดามัน ซึ่งส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของเมียนมาและประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินเดียไทยมาเลเซีย และสิงคโปร์รายงานข่าวกรองระบุว่าจีนได้ส่งเรือรบหลายลำเข้ามาจอดในอ่าวเบงกอลพร้อมพร้อมพัฒนาท่าเรือน้ำลึกคอฟิวภายใต้โครงการแบทึงโกลอเคนิวิยสีเพื่อใช้เป็นฐานทัพในอนาคตขณะเดียวกันรัสเซียก็ส่งเรือจากกองเรือแปซิฟิกเข้ามาประจำการชั่วคราว และมีการเจรจาลับกับรัฐบาลทหารเมียนมาเพื่อสร้างฐานทัพร่วมกันสหรัฐอเมริกาเองก็เร่งปรับยุทธศาสตร์เพื่อรักษาสมดุลในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเนื่องจากผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการเดินเรือในพื้นที่นี้มีมูลค่าสูงจึงเริ่มเจรจากับประเทศต่างๆ เช่นอินเดียและไทยเพื่อขยายความร่วมมือด้านความมั่นคงการสร้างฐานเรือรบชั่วคราวการซ้อมรบรวมและการติดตั้งเรดาร์ระยะไกลเพื่อเฝ้าระวังการเคลื่อนไหวของจีนและรัสเซียความสำคัญของทะเลอันดามันอยู่ที่ทำเลใกล้ช่องแคบมาลากาซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือสำคัญของโลกโดยเฉพาะการขนส่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติการควบคุมพื้นที่นี้เท่ากับครอบครองอำนาจต่อรองในตลาดพลังงานโลกหลังการรัฐประหารในเมียนมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด รัฐบาลทหารที่ได้รับการสนับสนุนจากจีนและรัสเซียเปิดทางให้ทั้งสองประเทศดำเนินการทางทหารได้อย่างเสรีสถานการณ์ดังกล่าวไม่เพียงเป็นการสร้างฐานทัพแต่ยังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศไทยซึ่งมีชายฝั่งติดทะเลอันดามันต้องเผชิญแรงกดดันจากทั้งสองขั้วมหาอำนาจสหรัฐต้องการให้ไทยร่วมมือด้านความมั่นคงเพื่อต้านจีนและรัสเซียขณะที่จีนลงทุนขนาดใหญ่ในโครงสร้างพื้นฐานและเป็นคู่ค้าหลักทำให้ไทยต้องดำเนินการทูตอย่างระมัดระวังความร่วมมือทางทหารระหว่างไทยและสหรัฐผ่านการซ้อมรบคอบราโกนและการเข้าร่วมโครงการแบทึ่งโรของจีนเป็นตัวอย่างของการรักษาสมดุลระหว่างสองขั้วอำนาจนักวิเคราะห์เตือนว่าหากความตึงเครียดเพิ่มขึ้นอาจนำไปสู่การแข่งขันทางทหารในภูมิภาคและกระทบเสถียรภาพโดยรวมประเทศเล็กๆอาจตกเป็นหมากในเกมของมหาอำนาจอินเดียซึ่งมีพรมแดนติดเมียนมาและมีฐานทัพเรือในหมู่เกาะอันดามันและนิโคบาร์ก็จับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเพิ่มงบประมาณทางทหารและซ้อมรบร่วมกับสหรัฐอย่างต่อเนื่องภาพรวมของทะเลอันดามันกำลังเปลี่ยนเป็นกระดานหมากรุกใหม่ที่แต่ละฝ่ายใช้กลยุทธ์ต่างกันทั้งการสร้างท่าเรือโครงการพัฒนาและความร่วมมือด้านความมั่นคงโดยมีเป้าหมายเพื่อครองอิทธิพลในภูมิภาคที่มีความสำคัญต่ออนาคตของโลกอาเซียนจึงจำเป็นต้องมีจุดยืนชัดเจนเพื่อปกป้องเสถียรภาพมิฉะนั้นพื้นที่นี้อาจกลายเป็นสนามรบของมหาอำนาจในไตรมาสที่สองของปี สอง พันยี่สิบห้า จีนเสริมกำลังเรือรบขนาดใหญ่เข้ามาที่ท่าเรือคอฟิอูพร้อมพร้อมเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์จู่โจม ศูนย์เจ็ดสิบห้า เรือพิฆาต ศูนย์ห้าสิบสอง และเรือดำน้ำดีเซนติดขีปนาวุธร่อนรัสเซียก็เข้ามาด้วยเรือฟริเกตติดขีปนาวุธคาลิบและเปิดศูนย์ฝึกทหารเรือร่วมกับเมียนมาทำให้อ่าวเบงกอลกลายเป็นจุดรวมกำลังรบมหาอำนาจมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ สหรัฐตอบโต้ด้วยการส่งเรือบรรทุกเครื่องบินสลอมเดอร์เลกินพร้อมพร้อมแอฟต่อลบสิบแปดดีและโดรนมีคิวลบยี่สิบห้ามาลาดตระเวนและซ้อมรบร่วมกับอินเดีย พร้อมพร้อมเตือนว่าการขยายฐานทัพอาจทำให้ดุลอำนาจเปลี่ยนแปลงรุนแรงนอกจากมิติทางทหารแล้วยังเกี่ยวพันกับเศรษฐกิจและพลังงานอย่างลึกซึ้งเพราะกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันโลกผ่านช่องแคบมะละกาการที่จีนมีฐานทัพใกล้เส้นทางนี้อาจทำให้ควบคุมและสอดแนมการขนส่งพลังงานได้ง่ายเมียนมาจึงกลายเป็นพันธมิตรยุทธศาสตร์ของจีนและรัสเซียมีข้อตกลงลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางทหารและการจัดซื้ออาวุธขั้นสูงเช่นเครื่องบินรบแปซิลลบสามสิบแปดแซมระบบป้องกันภัยทางอากาศพันธ์และเรือรบชั้นฟริเกตทำให้ทะเลอันดามันกลายเป็นพื้นที่ซ้อมรบถาวรของสามขั้วมหาอำนาจประเทศไทยแม้ยังคงรักษาสมดุลแต่ก็เริ่มเพิ่มขีดความสามารถกองทัพเรือมีการพิจารณาซื้อเรือฟริเกตติดขีปนาวุธรุ่นใหม่จากยุโรปและเรือดำน้ำจากจีนรวมถึงศึกษาแผนเพิ่มระบบป้องกันทางอากาศชายฝั่งด้วยเรดาร์ สาม ดี จากฝรั่งเศสและโดรนลาดตระเวนระยะไกลจากอิสราเอลสถานการณ์นี้ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวในทะเลอันดามันมีความหมายในระดับโลกและหากความตึงเครียดยังเพิ่มขึ้นทะเลอันดามันอาจกลายเป็นพื้นที่ขัดแย้งใหม่ไม่แพ้ทะเลจีนใต้ประเทศไทยจำเป็นต้องมีแผนยุทธศาสตร์ระยะยาวเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนในขณะที่ประชาชนก็ควรตระหนักถึงผลกระทบจากการแข่งขันของมหาอำนาจเพราะทุกการเดินหมากในภูมิภาคนี้ย่อมสะเทือนมาถึงชีวิตของเราทุกคนโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ในอดีตทะเลอันดามันเคยถูกมองว่าเป็นเพียงเส้นทางเดินเรือที่รองจากมหาสมุทรอินเดียและทะเลจีนใต้แต่เมื่อเศรษฐกิจโลกเริ่มพึ่งพาการขนส่งน้ำมันก๊าซธรรมชาติและสินค้าอุตสาหกรรมผ่านเส้นทางนี้มากขึ้นภูมิภาคนี้ก็เริ่มมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์อย่างมหาศาลช่องแคบมะละกาซึ่งอยู่ใกล้กับทะเลอันดามันเป็นคอขวดทางทะเลที่เรือสินค้าขนาดใหญ่กว่า แปดสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ลำต่อปีต้องผ่านจึงเป็นจุดที่ผู้ครอบครองสามารถควบคุมเส้นทางพลังงานของโลกได้การที่มหาอำนาจเริ่มเข้ามาปักหลักในพื้นที่นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นการวางหมากเพื่อครองเส้นทางพลังงานและการค้าระดับโลกจีนมองว่าการมีฐานทัพเรือและโครงสร้างพื้นฐานในทะเลอันดามันเป็นส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์สายไหมทางทะเลภายใต้โครงการ Battle Road นิวซีเพราะจะช่วยให้สามารถเลี่ยงการพึ่งพาช่องแคบมะละกาเพียงเส้นทางเดียวและเปิดทางให้เข้าถึงมหาสมุทรอินเดียได้โดยตรงผ่านท่าเรือในเมียนมาเช่นท่าเรือน้ำลึกคอฟิอุซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการขยายอย่างรวดเร็วรัสเซียเองแม้จะไม่ได้มีภูมิศาสตร์ติดกับพื้นที่แต่การร่วมมือกับเมียนมาจะเปิดประตูสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเพิ่มจุดยุทธศาสตร์ทางทะเลในมหาสมุทรอินเดีย เพื่อรองรับปฏิบัติการทางทหารและการส่งออกอาวุธสหรัฐอเมริกาซึ่งถือครองบทบาทผู้นำในภูมิภาคมานาน มองว่าการลุกคืบของจีนและรัสเซียคือการท้าทายอิทธิพลของตนในอินโดแปซิฟิก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจีนสามารถใช้ฐานทัพในเมียนมาเป็นจุดสอดส่องและสกัดการเคลื่อนที่ของกองเรือสหรัฐในมหาสมุทรอินเดียและทะเลจีนใต้ ดังนั้นสหรัฐจึงเร่งกระชับความสัมพันธ์กับพันธมิตรเดิมอย่างอินเดียไทยออสเตรเลียและญี่ปุ่น รวมถึงการจัดซ้อมรบขนาดใหญ่ในทะเลอันดามัน เพื่อแสดงศักยภาพการปฏิบัติการร่วมอีกมิติหนึ่งที่ทำให้ทะเลอันดามันมีความซับซ้อนคือโครงสร้างทางการเมืองของเมียนมา ภายหลังการรัฐประหารปี สองพันยี่สิบเอ็ด รัฐบาลทหารได้เผชิญกับการคว่ำบาตรจากตะวันตกแต่กลับได้รับการสนับสนุนจากจีนและรัสเซียอย่างชัดเจน สิ่งนี้ทำให้สองประเทศสามารถเข้าถึงพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องเผชิญแรงต้านจากรัฐบาลเมียนมา นอกจากนี้ยังมีการลงนามข้อตกลงด้านการทหารและการลงทุนที่ครอบคลุมทั้งการสร้างท่าเรือ การฝึกกำลังรบและการจัดซื้ออาวุธขั้นสูงซึ่งเพิ่มศักยภาพทางทะเลของเมียนมาอย่างก้าวกระโดดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีรายงานว่าการซ้อมรบในทะเลอันดามันมีความถี่และความซับซ้อนเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนทั้งการซ้อมรบสามฝ่ายระหว่างจีนรัสเซียเมียนมา การฝึกซ้อมโจมตีทางอากาศจากเรือบรรทุกเครื่องบินและการทดสอบขีปนาวุธพิสัยกลางที่สามารถโจมตีเป้าหมายในช่องแคบมาลากาได้ภายในเวลาไม่กี่นาที สิ่งเหล่านี้สร้างแรงกดดันมหาศาลต่อประเทศเพื่อนบ้านและพันธมิตรของสหรัฐประเทศไทยอยู่ในตำแหน่งที่ต้องเล่นเกมการทูตอย่างรอบคอบ เนื่องจากมีชายฝั่งติดทะเลอันดามันและมีเส้นทางเดินเรือที่สำคัญต่อเศรษฐกิจภายในประเทศ ความร่วมมือทางทหารกับสหรัฐเช่นการซ้อมรบข้อปราโกนยังคงเป็นสัญลักษณ์ของพันธมิตรเดิม ขณะเดียวกันไทยก็พึ่งพาการลงทุนและการค้าจากจีนในระดับสูงโดยเฉพาะโครงการโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมและพลังงานทำให้ไทยต้องรักษาสมดุลเพื่อหลีกเลี่ยงการตกเป็นเป้าหมายของความขัดแย้งโดยตรงในไตรมาสที่สองของปี สองพันยี่สิบห้า ความตึงเครียดพุ่งสูงขึ้นเมื่อจีนส่งเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์จู่โจมแถวศูนย์เจ็ดสิบห้าเรือพิฆาตแท็บศูนย์ห้าสิบสองและเรือดำน้ำดีเซลติดขีปนาวุธร่อนเข้าประจำการที่ท่าเรือคอฟิอูขณะที่รัสเซียส่งเรือฟริเกตติดขีปนาวุธคาลิฟและเปิดศูนย์ฝึกทหารเรือร่วมกับเมียนมาทำให้อ่าวเบงกอลกลายเป็นจุดรวมกำลังรบที่หนาแน่นที่สุดในประวัติศาสตร์ภูมิภาค การตอบโต้จากสหรัฐก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วโดยส่งเรือบรรทุกเครื่องบินสลันดาราเลเกตพร้อมพร้อมฝูงบิน F ต่อลบสิบแปด ดี และโดรนมีคิวูลบยี่สิบห้า ทีมีระยะปฏิบัติการกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาลาดตระเวนในทะเลอันดามันพร้อมพร้อมซ้อมรบร่วมกับอินเดียและพันธมิตรในภูมิภาคนอกจากด้านการทหารแล้ว ปัจจัยทางเศรษฐกิจและพลังงานก็มีความสำคัญไม่แพ้กันทะเลอันดามันเป็นจุดเชื่อมเส้นทางการขนส่งน้ำมันก๊าซธรรมชาติและสินค้าอุตสาหกรรมที่มีมูลค่ามหาศาลการครอบครองพื้นที่นี้หมายถึงการควบคุมเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจโลก รายงานจากองค์กรระหว่างประเทศบางแห่งเตือนว่าหากเกิดเหตุขัดข้องหรือการปิดเส้นทางเดินเรือในบริเวณนี้ อาจทำให้ราคาพลังงานโลกพุ่งสูงขึ้นอย่างฉับพลันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทุกภูมิภาค ในมุมมองระยะยาว การแข่งขันของมหาอำนาจในทะเลอันดามันอาจนำไปสู่การปรับโครงสร้างพันธมิตรระดับโลกประเทศที่เคยเป็นกลางอาจถูกบีบให้เลือกข้างเพื่อความอยู่รอด ขณะที่ประเทศเล็กๆในอาเซียนเสี่ยงที่จะตกเป็นสนามแข่งขันทางทหารและการเมืองหากไม่มีการวางยุทธศาสตร์รับมืออย่างรอบคอบ สถานการณ์อาจลุกลามจนกลายเป็นความขัดแย้งคล้ายกับที่เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้ประเทศไทยในฐานะประเทศที่มีภูมิศาสตร์อยู่ใจกลางภูมิภาคจำเป็นต้องเตรียมพร้อมพร้อมทั้งด้านการทหารเศรษฐกิจและการทูตอย่างรอบด้านการพัฒนาเรือรบติดขีปนาวุธรุ่นใหม่ การเสริมระบบป้องกันภัยทางอากาศชายฝั่งการใช้โดรนลาดตระเวนขั้นสูงและการร่วมมือด้านข่าวกรองกับประเทศเพื่อนบ้านอาจเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันภัยคุกคามขณะเดียวกันก็ต้องรักษาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการลงทุนจากทุกฝ่ายเพื่อไม่ให้เสียสมดุลในท้ายที่สุดความตึงเครียดในทะเลอันดามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเพราะทุกการเคลื่อนไหวของมหาอำนาจมีผลต่อเสถียรภาพของภูมิภาคและชีวิตประจำวันของผู้คนการติดตามสถานการณ์และการวางแผนรับมืออย่างมีวิสัยทัศน์จะเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านจะสามารถรักษาความมั่นคงและผลประโยชน์ของตนท่ามกลางกระแสการแข่งขันของมหาอำนาจได้หรือไม่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทะเลอันดามันกำลังสะท้อนภาพของโลกในยุคที่การแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงบนแผ่นดินแต่ขยายมาสู่ทะเลและเส้นทางเดินเรืออย่างเต็มรูปแบบภาพของเรือรบหลายชาติแล่นอยู่ในน่านน้ำเดียวกันการซ้อมรบที่มีความซับซ้อนและใช้อาวุธทันสมัยขั้นสูงทำให้พื้นที่ที่เคยเงียบสงบกลายเป็นจุดร้อนที่ทุกสายตาต้องจับจอง การเผชิญหน้าทางยุทธวิธีระหว่างเรือรบสหรัฐจีนและรัสเซียอาจดูเหมือนเพียงการแสดงแสนยานุภาพ แต่ในความเป็นจริงมันคือการส่งสัญญาณถึงฝ่ายตรงข้ามว่าพร้อมพร้อมจะปกป้องผลประโยชน์ของตนทุกเมื่อความท้าทายที่ยิ่งใหญ่สำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือการรักษาสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจและการรักษาความมั่นคงประเทศในภูมิภาคจำเป็นต้องร่วมมือกันมากกว่าที่เคยไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันข้อมูลข่าวกรอง การซ้อมรบร่วมเพื่อป้องกันภัยคุกคามหรือการสร้างกลไกทางการทูตเพื่อป้องกันไม่ให้ความตึงเครียดลุกลาม การที่อาเซียนยังคงเงียบต่อสถานการณ์นี้อาจทำให้สูญเสียโอกาสในการเป็นตัวกลางเจรจาและลดความขัดแย้งในอนาคต หากไม่มีการควบคุมความตึงเครียดในทะเลอันดามันอาจกลายเป็นชนวนให้เกิดวิกฤตภูมิภาคที่ไม่ต่างจากเหตุการณ์ในทะเลจีนใต้หรือแม้แต่ในตะวันออกกลางการแส